สวัสดีครับ ในสมัยพุทธกาลนะครับ มีหลายเหตุการณ์นะที่พระภิกษุสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้านะครับ ได้กระทำอัตวินิบาตกรรมนะครับ เหตุการณ์หนึ่งนะครับ ก็คือเหตุการณ์ของพระฉันนะนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะว่าเป็นยังไงนะครับ พระฉันนะนี่ครับ ได้พักอยู่บนกุฏินะครับ บนเขาคิชกูฏนะ ตอนนั้นเป็นช่วงที่พระพุทธเจ้าเนี่ยครับ ได้จำพรรษานะครับ อยู่ที่วัดเวฬุวันนะครับ บนเขาคิชกูฏเนี่ย ในเหตุการณ์อันนี้ก็จะมีพระสารีบุตรนะครับ พระมหาจุนทะ แล้วก็พระฉันนะนี่แหละ ช่วงนั้นนะครับ พระฉันนะท่านเกิดอาพาธนะครับ อย่างหนักแสนสาหัสนะครับ เกิดทุกขเวทนา พระสารีบุตรนะครับ ท่านก็ได้ไปชวนนะครับ พระมหาจุนทะนะครับ ไปเยี่ยมพระฉันนะนะครับ ที่กุฏินะ พอไปถึงนะครับ ที่กุฏิพระฉันนะนะ ท่านก็นอนป่วยนะครับ อยู่ในกุฏิแหละอาพาธอย่างหนัก ท่านพระสารีบุตรนะครับ ก็ถามว่าท่านชนะ อาการป่วยไข้ของท่านเนี่ยเป็นยังไงบ้าง พระชนะตอบว่าอาการของข้าพเจ้าเนี่ยไม่ทุเลาลงเลยนะครับ มีแต่กำเริบมากขึ้น พระสารีบุตรเนี่ยก็ถามว่าท่านมีอาหารพอไหม ถ้าไม่มีข้าพเจ้าจะหามาให้ พระชนะนะครับ ก็ตอบว่าอาหารข้าพเจ้ามีพอ พระสารีบุตรก็ถามต่อเรื่องยารักษาโรคนะครับว่าท่านชนะมียารักษาโรคพอไหม ท่านพระชนะก็ตอบว่ายารักษาโรคมี ท่านพระสารีบุตรก็ถามว่ามีคนดูแลไหม มีคนอุปถากไหม ถ้าไม่มีข้าพเจ้าจะดูแลท่านเอง พระชนะนะครับ ก็ตอบว่าเขามีมิตรสหายนะครับ ที่เป็นโยมอุปถากนะครับ ไม่ต้องเป็นห่วง จากนั้นนะครับ พระชนะนะก็ไปนำศาสตรามาวางไว้ข้างๆนะครับ แล้วก็บอกกับพระสารีบุตรและพระมหาจุนทะนะครับว่าข้าพเจ้าทนทุกขเวทนาไม่ไหว เพราะว่าความทุกข์ที่เกิดจากการอาพาธเนี่ยเหมือนกับมีชายสองคนครับมันดึงแขนทั้งสองข้างของเขาเนี่ยแล้วก็ย่างบนถ่านเพลิงครับ ไปมาไปมา แล้วก็ที่ศีรษะเนี่ยก็เหมือนมีเชือกเนี่ยมาพัน แล้วก็เหมือนกับขันชะนอกนะครับ ดึงให้เกิดความทุกขเวทนาอย่างแสนสาหัสทนไม่ได้นะครับ เขาจะใช้สัตตรานี่แหละปลิดชีวิตนะครับ เพื่อให้เหตุการณ์นี้ยุติลง ท่านพระสารีบุตรนะครับ กับพระมหาจุนทะก็บอกกับพระชนะว่าอย่าเลยท่านชนะ อย่าทำอย่างนั้นเลย แต่ในความเป็นพระอริยบุคคลนะท่านเห็นสภาพเหตุการณ์ทั้งหมดแล้วนะว่าจะลงเอยยังไงนะท่านก็เลยตรัสบอกกับพระชนะว่าจะเป็นการให้โอกาสไหมถ้าข้าพเจ้าจะถามคำถามแก่ท่านนะพระสารีบุตรนะก็ถามนะครับ พระชนะก็บอกว่าเชิญเลยท่านสารีบุตรคำถามของท่านมีอะไรนะครับ พระสารีบุตรก็ถามว่าตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยอายตนะทั้งห้าเนี่ยท่านยังคล้องแวะอยู่ไหม พระชนะตอบว่าโสตจักขุวิญญาณทั้งตาหูจมูกลิ้นกายใจเนี่ยเขาดับหมดแล้วนะครับ คือไม่คล้องแวะแล้วนะ อันนี้ผมอธิบายแบบย่อนะต่อมานะครับเป็นคำถามของพระมหาจุนทะนะครับพระมหาจุนทะเนี่ยท่านได้กล่าวพระพุทธพจน์นะครับเรื่องของอัตตานะผู้ที่ไม่มีอัตตาย่อมไม่มีการมาย่อมไม่มีการไปไม่มีการมาไม่มีการไปก็ไม่มีโลกนี้ไม่มีโลกหน้านะครับพระพุทธเจ้านะครับได้สั่งสอนอย่างนี้นะครับ บุคคลผู้อันตัณหาและทิฏฐิอาศัยอยู่แล้วย่อมมีความหวั่นไหว สำหรับผู้ไม่มีตัณหาและทิฏฐิอาศัยย่อมไม่มีความหวั่นไหว เมื่อไม่มีความหวั่นไหวก็มีความสงบเมื่อมีความสงบก็ไม่มีตัณหาตัวน้อมไปสู่ภพ เมื่อไม่มีตัณหาตัวน้อมไปสู่ภพ ก็ไม่มีการมาเกิดไปเกิด เมื่อไม่มีการมาเกิดไปเกิดก็ไม่มีจุติและอุบัติ เมื่อไม่มีจุติและอุบัติก็ไม่มีโลกนี้ไม่มีโลกหน้าไม่มีระหว่างกลางทั้งสองโลกนี่แหละคือที่สุดแห่งทุกข์ ท่านพระสารีบุตรนะครับและพระมหาจุนทานะกล่าว พระสูตรนี้เสร็จนะครับก็ได้ลา พระฉันนะครับ กลับสู่ที่พักนะครับ หลังจากพระสารีบุตรและพระมหาจุนทานะครับได้ลา การไปเยี่ยมไข้อาพาธของพระฉันนะแล้วนะท่านทั้งสองเนี่ยได้ลงจากเขาคิชกูฏเลยนะ มาที่วัดเพื่อทูลเรื่องนี้กับพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับว่า พระชนะเนี่ยหลังจากใช้สัตราฆ่าตัวตายแล้วนะครับ คติของเขาเป็นอย่างไรนะ ก็แสดงว่า พระสารีบุตรและพระมหาจุนทะนะเชื่อมั่นเลยนะ ว่าหลังจากที่เขาออกมาจากกุฏิ การเยี่ยมการป่วยไข้อาพาธของพระชนะแล้วนะพระชนะจะต้องกระทำอัตวินิบาตกรรมแน่นอนเลย พระพุทธเจ้านะครับได้ ตรัสบอกนะครับ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าดูก่อนสารีบุตรชนะภิกขุพยากรณ์ความเป็นผู้ไม่ควรถูกตำหนิต่อหน้าเธอแล้วไม่ใช่หรือ พระสารีบุตรนะครับ ตรัสทูลว่าข้าแด่พระองค์ผู้เจริญมีหมู่บ้านในแคว้นวัชชีนาว่าปุพพชิระอยู่ที่หมู่บ้านนั้นท่านพระชนะยังมีตระกูลมิตรตระกูลสหายและตระกูลคนที่คอยตำหนิอยู่ พระพุทธเจ้าตรัสว่าดูก่อนสารีบุตรชนะภิกขุยังมีตระกูลมิตรตระกูลสหายและตระกูลคนที่คอยตำหนิอยู่ก็จริง แต่เราหาเรียกบุคคลว่าควรถูกตำหนิด้วยเหตุเพียงเท่านี้ไม่ดูก่อนสารีบุตรบุคคลใดแลทิ้งกายนี้และยึดมั่นกายอื่นบุคคลนั้นเราเรียกว่าเป็นผู้ควรถูกตำหนิ ชนะภิกขุ หามีลักษณะนั้นไม่ ชนะภิกขุ ใช้สัตราฆ่าตัวตายอย่างไม่ควรถูกตำหนิ พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสภาษิตนี้แล้วท่านพระสารีบุตรยินดี ชื่นชมพระภาษิตของพระพุทธเจ้านั้นแหละ เรื่องการศึกษาพระสูตรที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ที่ภิกษุสงฆ์ได้กระทำอัตวินิบาตกรรมในสมัยพุทธกาลครับ มีหลากหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะเรื่องราวของพระชนะเนี่ยก็เป็นหนึ่งในเหตุการณ์ที่ เราศึกษาพระสูตรเนี่ยครับตั้งแต่ต้นจนจบนะ พระพุทธเจ้าไม่ทรงตำหนิเลยนะครับการกระทำของพระชนะเลยนะ ถ้าเราเอาตรรกะความคิดนะครับของยุคปัจจุบันนะไปย้อนไปสมัยพุทธกาลนะเราก็จะมองว่า เป็นเหตุการณ์ที่ไม่ควรกระทำใช่ไหมแต่ว่าอันนี้เป็นพุทธวิสัยที่พระพุทธเจ้านะได้ทรงพยากรณ์แล้วนะว่า พระชนะเนี่ย ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้วนะจาก ประโยคที่ว่าพระชนะเนี่ยได้ไปนิพพานแล้วใช่ไหมได้ไปสู่ที่ที่ไม่ต้องไปเกิดอีกไปสู่ที่ไม่ต้องมีการหาร่างใหม่อีกแล้วอ่ะนี่ก็คือไปสู่สภาวะนิพพานนะครับคือไม่มีการเกิดไม่มีการมาไม่มีการไปไม่มีโลกนี้ไม่มีโลกหน้าอีกแล้วนะ ก็แสดงว่า เราจะไม่สามารถใช้ภาวะวิสัยของคนอย่างเรานะไปตัดสิน ผู้อื่นได้ทั้งหมดนะบางที ภาวะของพระอรหันต์นะผู้ไม่มีการมาไม่มีการไปแล้วนะ การกระทำของท่านเนี่ยครับเป็นเพียงกริยานะครับ จะไม่เหมือนปุถุชนนะปุถุชนเนี่ยก็ยังมีกิเลสมีตัณหามีการอยากได้กายใหม่อยู่ใช่ไหมถ้าเราศึกษาตั้งแต่ต้นพระสูตรที่ผมอธิบายอย่าง คร่าวๆมานะครับ เหตุการณ์กระทำอัตวินิบาตกรรมในยุคพุทธกาลนะ มีหลายเหตุการณ์นะอย่างเหตุการณ์นี้ก็เหตุการณ์หนึ่งแล้วก็ยังมีเหตุการณ์ที่เกิดก่อนนี้ก็คือเหตุการณ์ ที่พระภิกษุสงฆ์นะครับที่แคว้นวัชชีนะได้กระทำอัตวินิบาตกรรมนะครับห้าร้อยรูปเลยนะเป็นเหตุการณ์ที่ใหญ่มากเลย ใน ช่วงเวลาก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์นี้นะครับ พระพุทธเจ้านะครับได้ทรงตรัสสอนเรื่องการพิจารณาอสุภะนะครับอสุภะของร่างกายให้พิจารณาว่าร่างกายเนี่ยไม่ควรยึดถือนะครับเพราะว่าเป็นซากศพนะครับเป็นสิ่งไม่พึง ปรารถนานะเป็นสิ่งไม่งามนะครับหลังจากนั้นนะครับพระพุทธเจ้าเนี่ยท่านได้ รู้ด้วยพระญาณของท่านแล้วนะครับว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นนะ ท่านได้หลีกเร้นกายไป ในป่าเลยนะแล้วก็ให้ ภิกษุสงฆ์ที่อุปถากนะครับได้นำ ข้าวนำอาหารเนี่ยไปถวายท่านนะเพราะท่านรู้เลยว่าหลังจากนั้นนะวันรุ่งขึ้นเนี่ยจะเกิดเหตุการณ์ใหญ่เลย ภิกษุที่เมืองวัชชีเนี่ยครับได้ใช้ สัตรานะครับกระทำอัตวินิบาตกรรมนะบางท่านนะครับก็ ไหว้วานกันและกันนะครับให้กระทำการสังหารปลิดชีพตัวเองนะครับ บางท่านนะครับก็ได้ไปไหว้วานตาเถนมิคลันทิกานะครับตาเถนก็คือคนที่แต่งกายลักษณะคล้ายนักบวชนะครับที่เขาจะอาศัยอยู่ตามวัดนะเหมือนกับเป็น ผู้ที่คอยรับใช้ในวัดนะครับคอยจัดหา อำนวยความสะดวกต่างๆนะเหมือน ในสมัยโบราณก็จะเป็นเขาเรียกว่าข้าวัดนะครับข้าวัดก็คือผู้ที่คอยรับใช้วัดนะครับ ตาเถนมิคลันทิกานี่แหละ ก็ถูกไหว้วานจากภิกษุกลุ่มนี่แหละห้าร้อยรูปนะครับให้ใช้สัตราเนี่ยสังหารชีวิตตัวเองนะบางวันก็หนึ่งรูปบางวันก็สองรูปบางวันก็สามรูปบางวันก็สิบคือเป็นจำนวนมากนะจน การกระทำทั้ง ทำด้วยตัวเองไหว้วานภิกษุด้วยการให้ ทำไหว้วานตาเถนท่านเนี่ยให้ทำ หลังจากนั้นนะครับพระพุทธเจ้าได้เสด็จกลับมาที่ สำนักนะครับแล้วก็ถามพระอานนท์ว่าทำไมภิกษุดูเบาบางตาเหลือเกินพระอานนท์ก็ทูล อธิบายให้ฟังนะครับว่า ภิกษุกลุ่มนี้เขาได้กระทำอัตวินิบาตกรรมไปแล้วนะครับห้าร้อยรูป หลังจากเหตุการณ์นี้นะครับพระพุทธเจ้าไม่ได้ตำหนิด้วยคำว่าโมฆะบุรุษนะครับคำว่า โมฆะบุรุษเนี่ยเป็นคำที่พระพุทธเจ้าใช้ตำหนิการกระทำของสงฆ์นะก็คือบุรุษผู้ว่างเปล่านะครับการกระทำที่ว่างเปล่านะพระพุทธเจ้าเพียงตรัสว่า เป็นเหตุการณ์ที่ไม่พึงกระทำนะครับเพราะว่าไม่ส่งเสริม พุทธศาสนาเลยนะเหตุการณ์ที่ภิกษุกลุ่มนี้ทำนะครับ อย่างเหตุการณ์ที่พระพากุละนะครับที่ผมเคยทำคลิปไปก่อนหน้านั้นแล้วที่ท่าน ได้ใช้ เตโชกสิณครับเผาร่างของตัวเองในอากาศนะ ถ้าเรามาวิเคราะห์ดูนะ อันนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่กระทำอัตวินิบาตกรรมได้เหมือนกันนะอย่างกรณีของ พระอานนท์ใช่ไหมที่ท่านได้ เหาะขึ้นไปอยู่เหนือระหว่างสายน้ำ ที่กั้นระหว่างสองเมืองใช่ไหมครับเพื่อ ไม่ให้หมู่ญาตินะแย่งอัฐิของท่านนะ แล้วท่านก็ใช้กสิณเตโชธาตุเนี่ยเผา ไหม้ร่างของท่านแล้วก็ให้กระจาย พระธาตุเนี่ย ให้มาอยู่ที่สองฝั่งครับเพื่อให้หมู่ญาติเนี่ยได้ไปบูชาเท่าๆกันนะครับ หรืออย่างเหตุการณ์ที่พระทัพพมัลลบุตรครับซึ่งผมก็เคยทำคลิปไปแล้วนะ ท่านก็ไม่ต้องการให้ ร่างกายของท่านครับเป็นภาระกับ คนอื่นนะครับท่านก็ใช้เตโชกสิณธาตุเนี่ยเผาร่างกายของตัวเองเหมือนกันนะในท่านั่งสมาธิในอากาศเหมือนกันนะ หรืออย่างเหตุการณ์ ในคลิปที่แล้วนะที่ผมได้อธิบายเรื่อง ของสุกรมัทวะนะครับจนนำไปสู่เหตุการณ์ปรินิพพานใต้ต้นสาราที่สารมโนทยานที่กุสินารานะครับ เรื่องที่พระพุทธเจ้าเนี่ย ได้ทรงปลงอายุสังขารของตัวเองที่บริเวณที่เรียกว่าปาวานเจดีย์ปัจจุบันนะก่อนที่จะเดินทางไป กุสินารานะครับ อันนั้นก็ เรียกได้ว่าเป็นการกระทำอัตวินิบาตกรรมได้ไหมหรือเปล่านะเพราะว่า เป็นการกำหนด วันที่ตัวเองจะตาย พระพุทธเจ้ารู้เลยว่าวันนี้ตัวเองจะต้องตายเพราะฉะนั้นจะต้องมีการสร้างมูลเหตุก็คือไปรับภัตตาหาร สูกรามัทวะจากนายจุนทะ ต่อจากนั้นเหตุการณ์พระประชวรก็นำไปสู่การปรินิพพานที่เมืองกุสินาราแต่ว่า ในพรรษาสุดท้ายนะท่านอายุแปดสิบพรรษาแล้วนะครับ ท่านก็มีโรคประจำตัว แบบคนมีอายุอยู่แล้วนะไม่ได้หมายความว่าท่านไม่เคยมีโรคใดๆเลยแล้วไปเสวยสุกรามัทวะแล้วก็ นำไปสู่การปรินิพพานนะ อันนี้ผมมาวิเคราะห์ดูแล้วนะว่า พระอัครสาวกนะหลายท่านเลยนะในพุทธประวัตินะรวมถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ ท่านก็ได้กำหนดการสิ้นสุดชีวิตของตัวเองนะ ในระดับพระอรหันต์หมดเลยนะ แล้วการที่สิ้นสุดชีวิตตัวเองในระดับพระอรหันต์นะพระพุทธเจ้าไม่ตำหนิใครเลยนะในเหตุการณ์ ที่ผมเล่ามาทั้งหมดนะจริงๆมีเหตุการณ์อีกมากมายนะจะทยอยนำมาเล่าสู่กันฟังนะอย่างวันนี้นะครับ เป็นเรื่องของพระฉันนะใช่ไหมแล้วก็มีพระอรหันต์อีกท่านหนึ่งนะพระโคธิกะนะครับ พระโคธิกะเนี่ย ก็ได้บรรลุอรหันต์ตอนที่ใช้สัตรา ฟันคอตัวเองเหมือนกันนะ เพราะว่า เขา มีเหตุว่าอาการก็คือท่านได้สูญเสีย สภาวะ เจโตวิมุตตินะครับถึงหกครั้งนะก็เหมือนกับว่าได้ฌานแล้วก็เสื่อมได้ฌานแล้วก็เสื่อมได้ฌานแล้วก็เสื่อมเนี่ย คือมันไม่ต่อเนื่องเหมือนที่เคยได้ปฏิบัติมานะ ก็เลยมีความคิดว่าจะปลิดชีพตัวเองนะครับแล้วก็ ช่วงเวลานั้นนะก็จะเข้าฌานแล้วก็ปลิดชีพเลยถ้า ปลิดชีพตัวเองในขณะเข้าฌานก็จะไปสู่ นิพพานอันนี้คือความคิดของพระโคธิกะนะครับ หลังจากนั้นนะครับพระโคธิกะก็ทำ เรื่องนี้จริงๆนะครับ ในขณะที่เขากำลังจะทำนะครับมารนะครับได้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดนะมารเนี่ยก็รีบไปทูลพระพุทธเจ้าว่าสมณโคดมสาวกของท่านกำลังจะกระทำอัตวินิบาตกรรมนะครับที่ภูเขาอิสิคิริ ที่ที่ท่านพระโคธิกะอยู่เนี่ยพระพุทธเจ้าตรัสว่าดูก่อนมาร โคธิกะเป็นปราชญ์ ในวิถีของปราชญ์ย่อมไม่ห่วงใยชีวิตโคธิกะได้ถอนตัณหาและรากแล้วโคธิกะนิพพานแล้วนะครับหลังจากนั้นนะครับพระพุทธเจ้าและ พระสาวกนะครับก็พากันเดินทางไปที่ภูเขาอิสิคิรินะครับบริเวณที่ท่านโคธิกะกระทำอัตวินิบาตกรรมนะครับพอไปถึงนะครับก็เห็น คอของท่านโคธิกะเนี่ยสะพายแล่งอยู่นะครับเพราะว่าใช้ศาสตราเนี่ย ฟันนะครับด้วยตัวเองนะ ในพื้นที่ตรงนั้นครับก็มีหมู่ควันสีดำนะลอยไปทั่วทิศนะครับลอยหาลอยหาอะไรบางอย่างนะ พระพุทธเจ้านะครับก็ตรัสบอกกับลูกศิษย์ว่าเห็นควันนั่นไหม ลูกศิษย์ก็บอกว่าเห็นพระเจ้าค่ะพระเจ้าก็ตรัสอธิบายว่านั่นแหละคือมารกำลังหาโคธิกะแต่ว่าโคธิกะไปสู่ที่ที่ไม่มีการมาไม่มีการไปแล้วครับไปสู่ที่ที่จะไม่กลับมาอีกแล้วนะที่ที่มารหาไม่เจอนะครับก็คือ พระโคธิกะนั้นนิพพานแล้วซึ่งพุทธภาวะของพระอรหันต์จะไม่เหมือนปุถุชนอย่างพวกเราเรานี่แหละคือเราเน่ะเป็นปุถุชนแล้วก็มองไปถึงสภาวะของพระอรหันต์นะเรื่องการกระทำอัตวินิบาตกรรมเนี่ยเป็นเรื่อง ที่อธิบายได้ยากที่สุดเลยนะเพราะว่า มันเป็นเรื่องที่เล่าสู่กันฟังเฉยๆนะเป็นเรื่องนำมาเล่านะเพราะว่าเราไม่สามารถไปตัดสินเรื่องราวแบบนี้ได้เลยนะของใครได้เลยนะ แต่ว่าเหตุการณ์ที่ นำมาเล่าในวันนี้นะก็เป็นเรื่องที่น่าสำคัญเรื่องหนึ่งนะ ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากเรื่องหนึ่งนะเพราะว่าเป็นเรื่องที่ไม่ค่อยจะมีการถูกพูดถึงนะใน ในประเทศไทยนะแต่ว่าเรื่องแบบนี้จะเป็นเรื่องที่ถูก พูดถึงในการแพทย์ของตะวันตกที่เจริญมากๆแล้วถึงขั้นว่าถ้า เป็นโรคที่ ทำให้เกิดความทุกข์ทรมานมากๆใช่ไหม แล้วก็สามารถให้คนไข้เนี่ยเซ็น ให้อนุญาตแพทย์เนี่ยกระทำการทำให้เขาจบชีวิตลงได้นะมันก็คล้ายๆกับเรื่องราวใน พระไตรปิฎกที่ผมได้เล่ามาในวันนี้แหละก็คือตัดสิน จุดจบด้วยตัวเองนะครับ วันนี้นะครับขอบคุณมากนะครับที่รับฟังจนจบรายการนะครับสวัสดีครับ